สิบเก้า เมษายน หกแปด ขอบคุณอาจารย์สลิน จินตนเสรี ที่ชวนอาแหม่ม อาสุ และอาโอ มางานคอนเสิร์ต เจ็ดสิบ plus นะคะ จัดที่บ้านดนตรี Sarin music Home โดยลูกศิษย์ของอาจารย์ไนท์ได้มาแสดงให้พวกเราชมกัน อาจารย์สลินเป็นนักเปียโน ส่วนนาวาเอกสาธิตมีชูโพธเป็นนักไวโอลินค่ะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด บทเพลงนะคะ ขอใช้คำกลอนของคุณหมอหอมที่กล่าวแทนพวกเราทุกคนถึงอาจารย์ไนท์นะคะ ขอบพระคุณอาจารย์ไนท์ผู้ให้ฝัน ผู้สร้างสรรค์เสียงเสนาะเพราะเหลือหลาย สอนให้ร้อง สอนให้รำ ย้ำมากมาย ให้ร้องได้ดีกว่าเก่าที่เราเป็น You raise me up to more than I can be ค่ะ พี่กุ้งยังบอกว่ารอยยิ้มในบ้านดนตรีที่แสนอบอุ่นหลังเนี้ย นับเป็นยาอายุวัฒนะขนานพิเศษสำหรับบรรดาสวสวยทุกวันนะคะ ขอให้บ้านดนตรีหลังนี้อบอวลไปด้วยความสุขสนุกสนาน ท่ามกลางนักเรียนที่น่ารักมากมาย ไปตราบนานแสนนานเลยค่ะ ยังมีอีกหลายๆท่านที่ได้กล่าวชื่นชมอาจารย์ไนท์นะคะ นอกจากจะได้ฟังเพลงเพราะๆแล้วนะคะ ต้องขอบคุณทีมงานที่ช่วยกันจัดคอนเสิร์ตและมีงานรดน้ำดำหัวในครั้งนี้ด้วย พี่ตึกกับพี่แสงช่วยกันจัดดอกไม้สวยๆให้พวกเรามานั่งรดน้ำกันนะคะพี่ๆน้องๆสวยกันทุกคนเลยค่ะงานนี้ได้พี่วิมเป็นพิธีกรนะคะ และพี่ตุ๊กตายังบอกว่าพี่วิมเป็น Princess of เอ็ม ซี ของ Sarin music Home ด้วยค่ะ ก่อนไปฟังเพลงก็มาดูรูปสวยๆของพวกเราก่อนนะคะ พี่ตันหัวเราะมันมากเลย ดอกไม้สวยๆฝีมือพี่ตึกกับพี่แสงนะคะ
โชคดี
เนี่ยแหละค่ะหลักฐานที่พี่ตึกกับพี่แสงเป็นคนจัดดอกไม้นะคะ
เบื้องหลัง เบื้องหลัง โอ้พี่แสง พี่ตึก เออ โอ้โห วันนี้เบื้องหลังจริง ๆ เลย น่ารักมากเลยอ่าอ้าว นี่ไม่เชื่อเลยเนี่ยพี่ตึกกับเก่งทุกอย่าง พี่แสงก็เก่ง ทั้งร้องเพลง
มันรั่วหรือเปล่าลองดูดินี่น้ำไหลมาเนี่ย
อ่า อ่า โอเค
ดูสิคะนักร้องที่มาร้องวันนี้ เจ็ดสิบอัพ แต่สวยทุกคนเลยค่ะ ไม่มีใครยอมแพ้ใครเลย มาฟังเพลงกันเลยนะคะ คอนเสิร์ตเริ่มแล้วค่ะ
เภสัชกรหญิงวิมลอนันตกุลวัฒน์นะคะที่สงกรานต์ขึ้นปีใหม่นะคะแล้วก็จะเป็นวันผู้สูงอายุด้วย เราก็เลยเรียนเชิญพี่ๆที่มีความสามารถของโรงเรียนนะคะ อายุ เจ็ดสิบ อัพนะคะ ให้มาแสดงในวันนี้ โดยมีอาจารย์ไนท์เป็นผู้สอน แล้วก็วันนี้ก็จะเล่นเปียโน มีอาจารย์สาธิต เล่นไวโอลินนะคะ ประกอบเพลงไพเราะ
กราบขอบพระคุณที่เข้ามาแล้วก็กราบเรียกว่าสุขสันต์วันปีใหม่ไทยย้อนหลังด้วยธีมของงานนี้คือ เจ็ดสิบ plus เพราะอยากจะทำอะไรให้กับคนในวัย เจ็ดสิบ ว่า เจ็ดสิบ มีแรงแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวเรา ลองเข้ามาในบรรยากาศของเพลงว่าวันนี้เนี่ยเสียงของ เจ็ดสิบ plus เนี่ยที่บอกว่าเราจะใช้ตั้งแต่ช่องเสียงล่าง ช่องเสียงบน chest tone head tone ของแต่ละท่านเนี่ยจะเป็นเช่นไร โอเคครับ ก็วันนี้ผมก็กราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่มาในวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มงาน Enjoy ด้วยกันครับ
ท่านที่อาวุโสนะคะ ศาสตราจารย์แพทย์หญิงชูศรีพิสนยบุตร ในเพลงคลาสสิกมากของไทยเสน่หาค่ะ
ความรักเอ่ย เจ้า ลอยลมมาหรือไร มาดน จิต มาดน ใจ เสน่ หา รักนี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือเย้า เราให้เฝ้าร่ำหา หรือแกล้งเพียงแต่แลตา อยู่ว่าอุลา ให้ลง ลำคอง
เพลงที่สองนะคะ คือเพ ลงชื่อคนหน้าเดิมนะคะ ขับร้องโดยพี่เก้งสุมาลาค่ะ
กราบหมอนสวดมนต์อ้อนวอนกราบอย่าให้หลับฝันเห็นหน้า คนหัวใจสิ้นปราณี ให้ฉันฝัน ว่านอนกอดเพียงดีแต่อย่าให้สักแม้นาทีเห็นฝันเห็นหน้าดีเจอพี่อย่างเธอ
สุดยอดค่ะ
ช้ำจนยับและยน
เพลงนี้จริงๆแล้วได้เสาอากาศทองคำนะคะในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วก็ฮิตมาก ตอนนั้นพี่เองอายุเท่าไหร่คะใช่ไหมคะ ยี่สิบกว่า วัยรุ่นยังวัยรุ่นอยู่นะคะ ค่ะ อันดับต่อไปเราจะเปลี่ยนบรรยากาศเป็นเพลงต่างชาติบ้างนะคะ <laughs> โดยพี่อรวรรณนะคะ เซียวเฉินกู้ซื่อ
อ่าถือว่าเป็นน้องสุดท้องของเราในวันนี้ในบรรดา สิบเอ็ด นักร้องนะฮะอันนี้คือเด็กสุดของเรา
ย่างย่างเจ็ดสิบเอ็ด
ย่าง เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ วันนี้ พี่พี่ไผ่บอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าตั้งแต่ชีวิตเนี้ยยังไม่เคยขึ้นเวที แล้วก็ยังไม่เคยร้องเพลงออกงานนะครับ ยังไงก็เราให้แรงใจเชียร์กันหน่อยนะครับวันนี้
เสี่ยวฉันกู้ซื้อตัว 充满喜和乐，人是境界真善美，社会特别多，但是你复活，听见一首歌，人生境界真善美，这里一包
หนาวตักเพลงนี้คุณพิสมัยวิไลศักดิ์ ได้ร้องไว้ แต่วันนี้ก็จะเป็นพี่สุจินต์นะคะ จะมาร้องให้พวกเราฟัง เพลงหนาวตักนี่คุณอิงออนเป็นคนแต่งทำนองนะคะครูสมานกาญจนผลินแต่งเนื้อร้อง
ดูสิดูใคร สอนให้นอนหนุนตัก สุขสน นัก ไม่กลัวน้ำจะมองเสีย น้ำตัก หนักจิต ดัชนี หากนาวี อารุโนไทย ไม่ กลับ คืน
อาปรบมือให้พี่สุจินอีกครั้งนะคะเพลงนี้คือนิรันดร์ในดวงใจ นักร้องคนแรกคือคุณภูนศรีเจริญพงศ์นะคะ ซึ่งนักร้องของเราที่จะมาวันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Princess of เพลงโบราณ <laughs> แม่เลนหรือพี่กุ้งนะคะ เชิญค่ะ
พี่ไปเจอเพลงนี้โดยบังเอิญค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออเพลงนี้มันมีความคือไม่เคยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แล้วก็พอร้องแล้วเนี่ยมันก็มีอะไรหลายอย่างที่มันค่อนข้างที่จะ ตรงกับความรู้สึกของพี่ แล้วก็เสียงสูงก็คือมันต้องการที่จะพัฒนาเสียงสูงอะค่ะ เจอแจ่มนิรันดร์ฝันหวาน ปานพิรุณโรยริน สุขสุขซึ้งเกินคะนึงจิน ฝากฟ้าดินเป็นพยาน ดังหนึ่งฤทัยไหลลง คงรักเรายืนนาน ดุจดังทิพย์พรระพีผ่าน โปรดและทรงประทานสุขใจ จากเวียงฟ้า หรือไรไม่เลือน เหมือนแม้พิมานประภัย คงนิรันดร์ระทึกหรือไทย ชื่นยืนยงคงอยู่ ผุดผ่องนิรันดร์ฝันหวาน ทานรักรินพรางพรู สุขสรานปานที่นินอยู่ สู่รักอนิรันดร์อุรา
หกนะคะ ชื่อเพลงว่าจูบฉันแล้วจงตายเสีย โดยคุณลินจงบุญนาครินทร์นะคะนี่คนที่จะร้องให้เราได้ได้ฟังก็คือพี่ตุ๊กตานะ
ช่วยกันเกลียดมาช่วยกันชัง อย่าให้น้องหวังดีในความเลวร้าย มาสิ มาสัมผัสความตาย อยากฆ่าผู้ชายให้ตายเหมือนแมลง ไฟเย็น ในดวงตาชาย มีประกายแวววอนร้อนแรง ขอสาปส่ง ลงกระทะทองแดง โลกจะได้แลง ผู้ชายเสียที
รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงจุฑาลัยนะคะ หรืออาจารย์หอม ชื่อเพลง You Raise Me Up ค่ะ พบกับอาจารย์ได้เลยนะคะ
When I am down and the burden seems so heavy, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
You raise me up,
So I can stand on mountain.
You raise me up
to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
เพลงนี้เพราะมาก นะคะเพราะมาก เป็นเพลงของจอร์จโครแมนนะคะ ดังตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพลงต่อไปเป็นเพลงที่แปดแล้วนะคะ ชื่อเพลงรอวันฉันรักเธอ เป็นวงคีรีบูนร้องดังมาก สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ วันนี้คนที่จะมาร้องให้เราฟังก็คือพี่สุพรรณนาหรือพี่ศรีค่ะ
มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้คอย เมื่อยามสองเราต้องจากไกล พาดวงใจเลื่อนลอยฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจเอาไว้เพื่อเธอ ฝากคำว่าคิดถึง ให้เธออยู่เสมอ แม้ไม่ได้เจอฉันก็สุขใจ หากชีวิตไม่สิ้น ฉันจะกลับเอารักมาให้ เธอโปรดจำไว้วันที่ฉันรอ
เพลงที่เก้าเป็นเพลงที่มีความหมายดีมากนะคะ ชื่อเพลงคนดีไม่มีวันตาย ที่เราได้ยินบ่อยๆก็จะเป็นเวอร์ชันของคุณทีชัยเดชนะคะ เพลงนี้เราจะร้องโดย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กอบกุลนะคะ หรือพี่กอบของพวกเรานั่นเองค่ะ เชิญพี่กอบค่ะ
แต่สำหรับเพลงนี้นั้นจะขอมอบเป็นพลังใจให้กับทุกท่านในห้องนี้นะคะ เพราะว่าชอบเนื้อเพลงที่สามารถใช้เป็นกำลังใจในการทำความดีด้วยความบริสุทธิ์ใจในทุกๆสถานการณ์ แม้แต่ในวันที่เราท้อเนี่ย เราก็ลุกขึ้นมาทำความดี แล้วเราก็มีกำลังใจ และเรามี inner smile ที่จะยิ้มรับกับทุกๆสถานการณ์ในแต่ละวันค่ะ ก็ขอมอบเพลงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านในห้องนี้นะคะ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้ แต่ลมหายใจ ก็ยอมปลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย
เพลงที่สิบแล้วค่ะ ชื่อเพลงมากกว่ารัก เราจะคุ้นเคยเวอร์ชั่นของคุณโรสศิรินทิพย์ใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมอเอิ้นพิยดาเป็นคนแต่ง เราจะฟังจากพี่จันทราวงวงหรือพี่ป้อมคนสวยเชิญค่ะพี่
หากว่าเธอนั้นคือความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยายช่างโชคดีเหลือเกินที่มีเธอเดินข้างกาย ชีวิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉัน ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ
มันง่าย แต่ด้วยความจังหวะที่มันยกตลอดเวลาบอกว่าวันนี้ก็ก้าวข้ามทุกอย่างได้นะครับ ก็ถือว่าดี
เพลงที่สิบเอ็ดนะคะเป็นเพลงวัยรุ่นมากเลยนะคะ
อ่าพร้อมฮะ
เพราะว่าเพิ่งวางตลาด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคุณตู่ภพธรนะคะ ซึ่งพวกเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินหรอกเพลงนี้ เพราะว่ามันใหม่มากนะคะ เพลงตรงกับใจจากอาจารย์ทิติมาหรือพี่อี้ค่ะ
ลืมอายุตัวเองบ่อยๆ
ใช่ พี่อี้จะชอบร้องเพลงวัยรุ่นมาก แล้วก็เวลาเข้าคู่กับพี่พี่กุ้งนะ พี่กุ้งก็จะโบราณโบราณ
ให้ดาวบนฟ้าเป็นพยานให้คำสัญญา จะดูแลรักษาเธออย่างดีตลอดไป กว่าจะเจอกับคนที่ตรงกับใจ ไม่ง่ายเลย เธอคือค เฉลยทุกๆคำถามในหัวใจ อยากจูบเธอทุกคืน เห็นเธอตอนตื่นนอนทุกวัน จากนี้จนนิรันดร์ แก่ไปด้วยกันได้ไหม เธอ
ในทั้ง สิบเอ็ด ท่านเนี่ยคุณครูขอให้คะแนนก่อนนะว่าวันนี้ก็ภาคภูมิใจที่ทั้งทุกๆท่านทำได้ดีมากในวัย เจ็ดสิบ plus ของเรานะครับ ก็อยากจะบอกทุกคนว่า ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณ ทำบุญไว้ด้วยอะไร คงสวยน่าพิสมัย น่ารักน่าใคร อืม ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณ ทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัย น่ารักน่าใครพริ้งพราวคงถวายมะลิไหว้พระ วันนะจึงได้นวลขาวเนตรน้อยดังไฟจากดาวกระพริบพรางพราวหนาวใจ ตักบาตรของใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไม คุณทานคงทำด้วยเต็มใจ เธอจึงได้พรสี่ประการ อายุวันนะสุขะ พละและปฏิภาณเพียงพบเจ้านั้นไม่นานพี่สมพี่สารลุ่มหลง ตักบาตรของใส่ด้วยข้าวหอมคงสวยละม่อมละไม คุณทานคงทำด้วยเต็มใจเธอจึงได้พรสี่ประการ อายุวันนะสุขะ พละและปฏิภาณต้องพบเพียงพบไม่นานพี่องค์พี่สารลุ่มหลง
คงต้องลากันด้วยเพลงนี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ